เมื่อไรก็ตามที่ลูกค้าต้องทำงานกับสารเคมีรุนแรง แล้วก็มีความเสี่ยงมากเจ้าชุดตัวนี้คือคำตอบ ทีม safety ของเราขอนำเสนอชุด Level C ชุด Level C เนี่ยมาตรฐานในการกันสารเคมีเนี่ยก็คือเป็น Type สี่ Type ห้า Type หก และยังสามารถกันเชื้อไวรัส หรือละอองกัมมันตภาพรังสีได้ด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังได้กันไฟฟ้าสถิตได้ด้วย ใช้ในงานการแพทย์ได้ ชุดที่ได้มาตรฐาน Type สาม Type สี่ Type ห้า ก็คือพูดง่ายว่ากันของเหลวในระดับพุ่งแรงก็ไม่เป็นไร แต่เจ้าตัวเนี้ยกันได้ถึง Type สาม ก็คือพูดง่ายว่าแม้แต่ฉีดหรืออัดเข้าไปแรงๆ น้ำก็ไม่ซึมการป้องกันเนี่ยอยู่ในระดับขั้นสูงเลยนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยก็คือตัวเนี้ยมันจะเคลือบภายนอกเนี่ยมันจะมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งทำให้สารเคมีเนี่ยไม่มีวันเข้ามาในร่างกายได้ ผ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังทั้งเคลือบและกันแรงฉีกขาดได้เยอะ ตัวจุดต่างๆเนี่ยที่เป็นการเย็บมันก็เป็นบาวเซียมไว้ น้ำหรือของเหลวเนี่ยจะไม่มีเข้าตามรอยเย็บ แล้วก็ตัวฮูดเป็นผ้าสามส่วนทำให้ใส่ถอดเข้าถอดออกไม่ล้างหัว ไม่ล้างศีรษะ ตัว ด้านเป้าเนี่ยก็จะเย็บแบบสามส่วนทำให้การเคลื่อนไหวการลุกลุกนั่งนั่งเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องการฉีกขาด แล้วก็เดี๋ยวจะมาสาธิตตัวซิปแต่ละจุดให้นะฮะอ่าเริ่มจากตัวนี้ก่อน มีตัวคล้องนิ้วอีกชั้นหนึ่งก็คือทำให้เรามั่นใจมากขึ้น เวลาคล้องกับถุงมือว่าชุดยังไงก็อยู่กับตัวซิปเนี่ยจะเป็นซิปสองชั้น ชั้นแรกเปิดเข้าเปิดออก และด้านในก็ยังมีแผ่นกาวไว้ล็อกอีกชั้นหนึ่ง กรณีลูกค้าต้องการจะเสริมสร้างความมั่นใจอีกชั้นหนึ่ง แต่ละ layer ก็จะมีแผ่นกาวอยู่นะทำให้มั่นใจได้ว่าต่อให้ซิปมีปัญหาอีก layer หนึ่งเราก็ยังมีแผ่นกาวครอบคลุมไว้อยู่ หากหน้างานตรงไหนเนี่ยมีหน้างานอันตรายทั้งของเหลวสารเคมีอ่าแล้วก็แม้ว่ากระทั่งเป็นเชื้อโรคเชื้อชีวภาพทางการแพทย์เจ้าตัวนี้ก็คือคำตอบ ทีม safety ของเราเนี่ยจัดจำหน่ายชุดป้องกันสารเคมีและอุปกรณ์ safety อื่นๆ ครบวงจรติดต่อเราได้ขอบคุณครับ